มันมันก็ต้อง ท่วมนิดนิดหนึ่งนะครับเราต้องเราต้องนึกว่าระดับน้ำมันอ่ะมันจะต้องท่วมตัวนี้นิด นี่มันก็จะสูงมากเกินไป นี่นะครับเนี่ยเราสังเกตเนี่ยนะ มันจะต้องให้ จะต้องให้มันเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ สังเกตนะครับนี่ อันนี้ถ้าสมมุติเนาะ มันทำงานในปกติจริงๆอ่ะ ต้องให้อยู่ขนาดนี้เนาะ นี่ น้ำมันมันก็จะขึ้นมาท่วมนิดนิดหนึ่งนะครับ ระดับน้ำมันก็จะอยู่ที่นี่ ถ้าขึ้นมาสูงเนี่ยระดับน้ำมันอยู่บนเลยนะครับระดับน้ำมันอยู่บนเลย บางทีเอียงไปเอียงมามันก็ล้นออกนะครับน้ำมันก็เปลืองมากเลยน้ำมันจะกินมาก เนี่ยตัวนี้เห็นชัดเจนเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวดัด ดัดขาตัวนี้